โอเคได้ครับดังนั้นเราไปรุ่นที่สองเลยดีกว่าไหมฮะคุณโก้
โอเคเป็นรุ่นที่2เลยเป็นรุ่นอะไรนะครับคุณเต็ม
นี่นะฮะโอเคเป็นรุ่นที่ค่อนข้างspecial อยู่ในใจผมพอสมควรเลยนะฮะเป็นรุ่น limited edition ที่เพิ่งออกตอนกุมภานี่เองนั่นก็คือตัว Oris Aquis GMT Whale Shark นะครับ Whale Shark เป็นสัตว์ที่เอาตรงๆเนี่ยผมชอบมากเลยมันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากอ่ะเป็นในบรรดาพวกฉลามวาฬพวกจอสฟรีวิลลี่อะไรเงี้ยฉลามเนี่ยน่ารักสุดแล้วเป็นมิตรสุดแล้วนะฮะแล้วก็ ผมไม่เสียเวลาดีกว่าผมให้ทุกท่านนะดูวิดีโอ ที่เราดูดีกว่า
นะครับ
ว้าว
แล้วเนาะว่ายกันไปมาเห็นชัดๆเลย
ใช่ครับ ก็
นะครับ
ครับฉลามวาฬ
เป็นนาฬิการุ่นพิเศษของ Oris นะครับก็ ผมไปที่รายละเอียดนาฬิกาสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านจะได้รู้จักกับนาฬิการุ่นนี้เพิ่มเติมก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆซึ่งคุณเต็มเตรียมไว้ด้วยว่ามันไม่ใช่แค่นาฬิกานะครับมันมีโปรเจกต์อะไรที่อยู่ข้างหลังนาฬิกาเรือนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปฟังโปรโมชั่นดีๆจากคุณแมวกันนะครับโอเคนาฬิกาเรือนนี้นะครับเห็นไกลๆก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อเป็น Oris Whale Shark Limited Edition นะครับนาฬิกาเรือนนี้อยู่ในกลุ่ม Aquis นะครับอยู่ในกลุ่ม Aquis ก็ตัวเรือนเป็นไซส์มาตรฐานของ Aquis ทั่วไปเลยก็คือ 43.5 มิลนะครับความพิเศษของเรือนนี้คือ 2 เรื่องนะครับ ฟังก์ชันเป็น GMT นะครับเป็น GMT ซึ่งบอกเวลาประเทศที่2ได้ จริงๆเรือนนี้ออกแบบมาให้บอกเวลาได้3 time zone ด้วยกันนะครับบอกเวลาที่เป็น home time นะครับขออนุญาตบอกเวลาที่เป็น home time บอกเวลาที่เป็น GMT นี่คือเข็ม GMT แล้วก็บอกเวลาที่จากขอบตัวเรือนบอกเวลาของ time zone ที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษใกล้ๆกันนิดนึงนะครับว่าความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้ที่มันพิเศษมากๆเลยคืออะไรนะครับ
เอาละครับเลนแม็กโกมาแล้วครับเลนแม็กโกมาแล้ว
โอเค
โอ้โห
สังเกตไหมครับคุณเดมบนหน้าปัดเราเห็นอะไรปกติหน้าปัดสีน้ำเงินก็น้ำเงินนะครับก็จะซันเรย์บ้างจะ เป็นกิโยเช่บ้างหน้าปัดจะเป็นลายอะไรก็ตามนะครับแต่เรือนนี้ไม่เหมือนใคร
ครับ ก็เอาตรงๆจริงๆแล้วเป็นOris
จริง
Texture Dial อันแรก ของแบรนด์เลยนะฮะจริงๆแล้ว As you can see เนี่ยมีคอมเมนต์นึงบอกว่าน้องจุดเนี่ยแหละครับ
น้องจุดใช่น้องจุดนะครับแต่
ตั้งชื่อนาฬิกาแล้ว
อัน มันเป็นแค่ลายถูกไหมครับคุณเต็มมันไม่ใช่หนังจริงไม่ใช่หนังของเจ้า
โอ้ โอ้ก็แย่แล้วแหละครับก็แย่แล้วแหละครับเราอนุรักษ์
เพราะ มันเหมือนมากนะครับดูตรงนี้มันเหมือนมากนะครับดูครับมันเหมือนมากเลย
จริงจริงจริงครับแต่ว่ารับประกันครับเรารับประกันว่าไม่ใช่หนังจริงครับ
เราไม่ harm เนาะเราไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ
เราไม่หา เราสายอนุรักษ์ครับและอนุรักษ์
เขาเป็น เขาเป็น Gentle Giant นะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันอีกสักนิดนึงว่านาฬิกาเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงก่อนจะไปดูที่มาที่ไปเนี่ยผมชี้ให้ดูนิดนึงก็คือนาฬิกาเรือนนี้นอกจากมีตัวเข็มบอกเวลาเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเรามีบอกเวลา ทำทั่วไปนะครับเข็มนี้บอกเวลาเป็น GMT นะครับบอกเวลา time zone ที่2นะครับ ส่วนขอบตัวเรือนนะครับจะเห็นว่าขอบตัวเรือนมี2สีด้วย นะครับขอบตัวเรือนเนี่ยเป็นขอบตัวเรือนที่ออกแบบมาให้หมุนได้2ทางนะครับนี่เห็นไหมฮะหมุนได้2ทางเห็นไหมฮะ เหตุผลที่หมุนได้2ทางนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกออกแบบมาให้นำนาฬิกาเรือนนี้ไปดู time zone ของประเทศ time zone ที่3ได้นะครับก็คือนี่เราใช้ขีดตัวนี้พวกนี้นะครับในการบอก เวลาของ time zone ที่3ว่าตอนนี้เป็นกี่โมงแล้วเป็น 19 นาฬิกา18 20 นาฬิกา21 22 นาฬิกานะครับ นี่นะครับแล้วก็เห็นว่าสีมันเป็นคนละสีใช่ไหมครับน้ำเงินกับดำซึ่งปกติถ้าไม่ได้ใช้บอก time zone ก็ใช้บอกกลางวันกลางคืนได้ด้วยว่านาฬิกาเรือนว่าตอนนี้ที่เราอยู่เป็นช่วงกลางคืนก็คือ โซนที่เป็นสีดำ นะครับหรือเป็นกลางวันก็คือโซนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้มีฟังก์ชันที่ พิเศษแล้วก็มีฟังก์ชันที่เยอะมากจริงๆนะครับเยอะมากจริงส่วนด้านหลังนี่ด้านหลังโชว์นิดนึงด้านหลังมีอะไรนะ
อ๋อน้องมาแล้ว
ปากกว้างปากกว้างปากกว้างนะครับ
มา
ด้านหลังเป็นชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่น Whale Shark Limited Edition นะครับพร้อมกับ Serial Number นะครับ Serial Number ซึ่งทั้งหมดที่เขาผลิตเนี่ยเห็นไหมครับเขาทับ 2016 เรือนเดี๋ยวมาเล่ากันนิดนึงว่าทำไมนาฬิกาเรือนนี้ถึงต้องผลิต 2016 เรือนนะครับ โอเค นาฬิกาเรือนนี้นะครับ Oris นะครับ Oris ได้ร่วมกับองค์กรระดับโลกองค์กรหนึ่งนะครับชื่อIUCN นะครับ International Union for Conservation of Nature นะครับซึ่ง เป็นองค์กรที่เขาให้ความสำคัญในการอนุรักษ์นะครับ เกี่ยวกับสัตว์น้ำเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์บกนะครับซึ่ง เมื่อปี 2016 ที่ผ่านมา 5-6 ปีที่แล้วนะครับ องค์กรเนี้ย IUCN เนี่ยได้ประกาศนะครับว่าฉลามวาฬที่ว่ายอยู่ทั่วโลกนี่แหละครับ เข้าสู่ภาวะถูกคุกคามและใกล้สูญพันธุ์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า Oris เองก็เลยเข้าไปร่วมกับองค์กรนี้เพื่อที่จะใช้คำว่าอะไรดี raise fund นะครับระดมเงินทุนนะครับ เข้าไปที่องค์กรนี้เพื่อจะช่วยกันอนุรักษ์ ตัวฉลามวาฬนี้นะครับ เพราะว่าเราทราบกันว่าฉลามวาฬเป็นสัตว์ที่ อย่างประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ฉลามวาฬเป็นสัตว์ที่เขาว่ายไปทั่วโลกเขาไม่ได้มี ถิ่นพักอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นกิจจลักษณะนะครับเขาว่ายไปบางช่วงก็จะว่ายมาที่อ่าวไทย บางช่วงก็จะว่ายมาที่ทะเลฝั่งอันดามันแล้วก็หายไป ก็จะเป็น season ที่เขามานั้นเขาเป็นสัตว์ที่ ว่ายไปทั่วโลกนะครับว่ายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นจากมลพิษทั่วโลกส่งผลต่อ คุณฉลามวาฬตัวนี้ นะครับ อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะร่วมกับองค์กรไหนก็ตามในการดูแลฉลามวาฬมันคือการดูแลฉลามวาฬของโลกนี้เลยนะครับ แต่สำหรับประเทศไทยครับคุณเต็ม เราประเทศไทยเอง
ครับ
Trocadero ก็มีโปรเจกต์ของเราด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรกเนี่ยที่ เรื่องนี้มันมี special place in my heart เนี่ยครับเพราะว่าเราได้ทำโปรเจกต์กับคุณชินที่เป็น marine conservationist ระดับประเทศเลยนะฮะ
ระดับประเทศใช่ครับ
แล้วเนี่ยอยู่ใน Instagram มีประมาณ 7,000 follower คือหากว่าสนใจคือสามารถ follow ได้นะฮะคือชินาโรดอนนะฮะแล้วก็หากว่าอยาก follow ผมก็เต็มมาโรดอนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้ว
<laughs> ยังไงยังไงนะฮะ
ค่ะ
แอบฝากร้าน
ขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะ
แอบฝากร้าน
มีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยว่าหน้าปัดสวย หน้าปัดสวยมาก แล้วก็ตัวเรือนเท่มาก แล้วมีท่านหนึ่งนะคะคอมเมนต์มาถามว่าสามารถไปดูของจริงได้ที่ไหน ค่ะ
อื
ก็คือตัวนี้ไปได้ทุกสาขาเลย
ม เดี๋ยวผมให้ที่อยู่บ้านผม
ใช่เรามีวางทุกสาขาเลย
ที่อยู่บ้านผมก็ได้
ทุกสาขาใช่ใช่คือ
ใช่ค่ะ
บ้านผมก็ดูได้นะครับมาได้เลย
เอามาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับแจกเลยครับแจกปั๊บเลยครับ
ครับ
แต่สามารถสั่งจองในรายการนี้ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ
นี่จริง
ล็อกโปรไว้ได้
ค่ะล็อกตัวไว้ได้ค่ะแล้วไปลองที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณเต็มรบกวนคุณเต็มเล่าต่อได้ไหมครับว่าคุณชินยังไงต่อ
ได้ครับ ได้ครับก็ เราได้ทำงานกับคุณชินนะฮะในการอนุรักษ์ พวกฉลามวาฬหรือ whale shark ในประเทศไทยเพราะว่าเราได้ เสริมหรือสปอนเซอร์พวกresearch instrument เครื่องมือในการศึกษาพวกฉลามวาฬเหมือนที่คุณพูดว่ามันเป็นฉลามมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้าง อินดี้เรียกภาษาบ้านเลยนะภาษาอินดี้มากว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงที่เดียวตลอดเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเป็น routine เขาไม่ได้ไป ทำหรือไปที่เดิมๆทำสิ่งเดิมๆนะฮะเขาจะไปที่ มีอาหารอร่อยอร่อยอร่อยกินเยอะๆดังนั้นเนี่ยมัน track ค่อนข้างยากพอสมควรแล้วก็ในประเทศไทยก็มีคนเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราได้ provide พวก research instrument ไปให้ทางคุณชิน คุณชินก็ได้รับเรียบร้อย แล้วก็ณตอนนี้โปรเจกต์ก็เป็น success พอสมควรเลย แล้วก็หวังว่า เขาจะมาหา ทางไทยมากขึ้นจริงๆแล้วอยู่หลักๆคือภาคใต้เลยนะฮะทางใต้เป็นหลักเลยครับ
ครับก็ อย่างที่คุณแดนบอกไปคือ ฉลามวาฬจริงๆฉลามวาฬเนี่ยมันเป็นปลานะครับไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพราะนั้นเราเรียกว่าปลาได้เลยนะครับเจ้าปลาฉลามวาฬตัวนี้นะครับ
โอ้
เขาเป็น fish นะครับเขาเป็น fish นักวิทยาศาสตร์ระบุให้เขาเป็นปลานะครับซึ่ง
ของตัวของมันโอ
ฉลามวาฬเนี่ยเขาอินดี้จริงนะครับที่คุณเต็มบอกคือ ถ้าคุณโอลิสเฟรนซื้อแพ็กเกจไปดูฉลามวาฬสมมติมีคนมาบอกให้ซื้อแพ็กเกจไปดูฉลามวาฬที่ เกาะพีพีหรือไปดูที่แถวๆอันดามันเนี่ยซื้อแพ็กเกจไปอาจจะฟาวก็ได้ถูกไหมฮะไม่เจอ มีโอกาสที่จะไม่เจอ
มีโอกาสสูงที่ไม่เจอครับใช่ครับใช่
นะ ใช่เพราะนั้น คนที่เจอฉลามวาฬในทะเลเปิดได้จริงๆเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าเขาว่ายไปทั่วโลกจริงๆนะครับ
ใช่ครับ จริงครับ
ขออนุญาตขัดจังหวะอีกนิดนึงค่ะเนื่องจาก
เออเลยครับ
ครับผม
ลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะมากเลยค่ะคุณเต็มคุณโก้
เออ
ม
ครับผมี
ลูกค้าหนึ่งท่านนะคะคุณอุ้ยคอมเมนต์มาถามว่าลูกข้อมือผู้หญิงพอจะใส่ได้ไหม อันนี้ค่ะ
อ่ะคุณ แมวโชว์
นี่ค่ะอันนี้มาเป็นผู้หญิงนะคะข้อมือผู้หญิงแล้วก็ใส่ได้
จะเป็นผู้หญิงนะ
คุณเป็นผู้หญิงครับ
ไม่ล้น ค่ะไม่ล้นตรงข้อมือเลยค่ะไม่ล้นพอดีเลยนะคะแล้วก็สามารถปรับสายได้เลยนะคะตามไซส์ข้อมือเลย แล้วก็มีคุณมานิดนะคะที่มาสอบถามว่าจะไปลองของจริงได้ที่ไหน ก็คือที่สยามพารากอนมีไหม มีนะคะคุณมานิดสามารถไปลองได้เลยค่ะแต่สามารถล็อกโปรกับเราได้เลยนะคะเพราะว่าซื้อในรายการอันนี้นะคะได้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ก็มีคนหนึ่งถามมานะครับคุณอุตสานะฮะว่า เข้าไทยกี่เรือนสามารถบอกได้เลยว่าเข้าไทย
เขาจะกี่เรือน เป็นคำถามที่ดีครับเป็นคำถามที่ดีมาก
100เรือน ครับ เป็น
เข้ามาที่เมืองไทยกี่เรือนนะครับ
ร้อย ร้อยเรือนเลยครับโอ้โหนี่ลิ้นผมไปแล้ว
100 เรือน จำนวนนิดเดียว
ร้อยเรือนครับ
แต่ตอนนี้จำนวนไม่ถึงแล้วนะคะคุณเต็ม
ใช่ครับผ่านมาประมาณ2 เดือนแล้วครับก็
ใช่ เรา
น่าจะหายประมาณครึ่งหนึ่งโดนดีนิ้วหายไปครึ่งนึงแล้วครับ
เกินครึ่งแล้วค่ะคุณเต็มตอนนี้เราปล่อยน้องปลา whale shark ออกไปได้เยอะมากเลยค่ะน่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณ20กว่าๆนี้เองนะคะ
ครับ จริงครับ
ท่านไหนที่สนใจแล้วยังไม่ได้จับจองนี่
อืม
รีบเลยนะคะ
ต้องรีบเลยครับ
ใช่ค่ะต้องรีบเลยค่ะ
รายการนี้คุณแมวพร้อมนำเสนอครับ
พร้อมเต็มที่เลยค่ะ
มีคุณมานิตถามว่า ขอถามว่าเลือก number ได้ไหมครับได้ครับได้เดี๋ยวให้แอดมินส่ง
ได้ค่ะ
number ที่เรามีอยู่ไปนะครับแล้วก็ให้คุณมานิตเลือกได้เลยครับ
บัตร มีคุณอุ้ยนะครับถามว่า มี serial number ให้เลือกไหมตอนนี้บัตรเครดิตในมือสั่นแล้วในมือสามีด้วย
นี่
เอาสามีครับขอโทษนะ
โอ้ย
อุ้ย
ครับคุณสามีขอโทษครับ
ไม่รอดแน่ครับคุณสามีบอกได้เลย
ผมขอประทานโทษเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับ
ถ้าคุณภรรยาถามมาอย่างนี้เนี่ยคุณสามีคงไม่รอดแล้วล่ะครับ
โอ้
รู้สึกนึกสนุกอยากขายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ก็ จริงๆแล้วก็จริงๆ Happy Wife Happy Life นะครับคุณอุ้ย
นะครับก็ ย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับกลับมาที่ตัวสเปคนาฬิกานิดนึงเพราะว่าผมว่า Oris Friend น่าจะชอบว่านาฬิกาเรือนนี้เขาอะไรยังไงนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเรือนเขา 43.5 มิลนะครับ 43.5 มิลหน้าปัดเป็นสีน้ำเงินลายเป็น หนังของฉลามวาฬแต่ไม่ใช่หนังฉลามวาฬจริงๆนะครับเป็นลายเฉยๆนะครับแล้วก็
โอ้สาธุดีครับ
ตัวกระจกด้านหน้าก็เป็นโซ sapphire เนาะกันรอยนะครับขอบตัวเรือนหมุนได้2ด้านฟังก์ชันพิเศษมากเลยคือ GMT นะครับฟังก์ชันนี้พิเศษมาก หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้บินไปต่างประเทศไม่ได้จะซื้อ GMT ไปทำไม จริงๆเนี่ยบินไปต่างประเทศไม่ได้ใน GMT สำคัญมากนะครับ ถ้าสายทำงานเลยเราจะรู้ว่า GMT เนี่ย เวลาเราติดต่อกับ คนที่อยู่ต่างประเทศเราจะได้รู้ว่าประเทศที่เรากำลังคุยกันอยู่ด้วยเนี่ยฮ่องกงสิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์ อเมริกาเนี่ยตอนนี้เขากี่โมงนะครับโดยดูผ่านนาฬิกาเรือนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่สายทำงานเป็นสาย พักผ่อนก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเย็นแล้วเราน่าจะได้กินข้าวเย็นพอดีเที่ยวทิพย์ไปนะครับ ดูเวลาเพื่อจะได้เที่ยวทิพย์ได้ นะครับอันนี้คือนาฬิกา กันน้ำได้300เมตรนะครับตัวเม็ดมะยมขันเกลียวอย่างแน่นหนามากเลยเพื่อให้กันน้ำได้ดีนะครับ เหมือนที่ภาพที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับ อันนี้คือ รุ่นที่2ของเราในวันนี้นะครับคุณเต็ม
ครับผม ก็ จริงๆแล้วเป็นนาฬิกาที่โอ้เอาตรงๆนะฮะสวยจริงๆ texture down เรือนแรกของ Oris เลย คือ ผมไปไม่ถูกเหมือนกันจริงๆแล้วยิ่งอยู่กับผมยิ่งหลงรักก็
มีคุณอุตสานะคะคอมเมนต์มาว่าโหเหลือน้อยมาก
น้อยจริงครับ
จริงๆนะคะคุณอุตสาเหลือน้อยจริงค่ะ
จริงครับ
ต้องรีบนะคะต้องรีบจับจองแล้วค่ะคุณอุตสา
ใช่ครับถามว่าหมดแล้วจริงๆเอาตรงๆหมดเลยนะครับเรือนนี้เพราะว่ามันเรือนที่ขายดีมากทั่วโลกด้วยครับ texture first texture down ของ Oris จริงๆแล้วมันก็ history นะฮะดังนั้นก็ รีบจองกันแล้วก็ สักวันหนึ่งก็ สมมุตินะฮะเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ดีขึ้น ทางคุณลูกค้าหรือคุณโก้คุณแมวก็ตามแต่ ไปดู ตัวน้องจุดจริงๆที่ กระบี่หรืออะไรก็ได้หรือที่ไหนก็ได้นะฮะก็ จะได้เห็นนาฬิกาไปด้วยชมน้องเขาไปด้วยแต่ว่าเอาตรงๆน่าจะชมน้องมีโอกาสชมน้องมากกว่าเพราะว่า ตัวจริงอ่ะหายากมาก หายากมากจริงๆครับ
ใช่ครับใช่ใช่ เออโอ้โหเป็นคำถามที่ดีนาฬิกา Oris ทุกเรือนนะครับเรื่องรับประกันนะครับนาฬิกา Oris ทุกเรือนรับประกัน worldwide นะครับ2 ปีไม่ว่าจะซื้อ เชอรี่แน่เอาของเก่ามาขายด้วย <laughs> ผ่านไปแล้วแต่กลับมาขายได้ไม่ว่าจะเชอรี่นะครับไม่ว่าจะซื้อตัว Aquis ที่เป็น Whale Shark Limited Edition นะครับ Oris ทุกเรือนเลยรับประกัน worldwide 2 ปีแปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้าซื้อที่ไหน รับประกันทั่วโลกนะครับรับประกันทั่วโลกซื้อที่เมืองไทย นาฬิกาไปเสียที่มาลดีฟ ก็ซ่อมที่มาลดีฟได้นะครับซื้อที่อเมริกานาฬิกาไปเสียที่ญี่ปุ่นก็ซ่อมที่ญี่ปุ่นได้เพราะนั้น สบายใจหายห่วงนะครับและ ถ้าอันนี้2 ปี ถ้าคุณลูกค้าไปลงทะเบียนมี Oris ก็มี บริการพิเศษอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า My Oris นะครับถ้าไปลงทะเบียนเพิ่มเติมที่ My Oris ก็คือเข้าไป register อะไรทั่วไปนะครับซึ่งเวลาคุณลูกค้า Oris Friend ซื้อนาฬิกาเนี่ยก็จะมีคำแนะนำให้เข้าไปลงทะเบียนเพิ่มเติมใน My Oris นะครับซึ่งจะได้รับประกัน Worldwide เพิ่มอีก1 ปีอีก1 ปีเลยนะครับแปลว่านาฬิกาเรือนเนี้ยทุกรุ่นของ Oris เนี่ยรับประกันทั้งหมด3 ปีนะครับรับประกันทั้งหมด3 ปีซึ่งโอ้โห3 ปีนี่ก็ถือว่า คุ้มนะครับสมบุกสมบันมากใช้ได้คุ้มค่ามากใช้ได้นานนะครับมีการรับประกันอย่างดีจากเรานะครับ
จริงครับ
คุณโก้คะมีอีกหนึ่งท่านนะคะคุณลูกค้าคุณธัญนันท์นะคะ
ก็
คือถ้าสนใจเนี่ย เม้นเข้ามาว่าถ้าสนใจอยากทราบรายละเอียด จะต้อง inbox เข้ามาเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะ inbox เข้ามาเลยนะคะแล้วก็แจ้งแฮชแท็กชื่อรุ่นด้วยนะคะคุ
ครับเดี๋ยวคุณแมวจะติดต่อกับเดี๋ยวคุณแมวจะติดต่อกลับไปครับ
ณธัญนันท์ ใช่ค่ะเดี๋ยวมาจะติดต่อกลับไปค่ะงานขายที่เป็นงานถนัดของแมวเลยนะคะ
มีคำถามหนึ่งโอเคต่อเนื่องจากที่รับประกันเมื่อสักครู่นะครับเรื่อง service นะครับถ้านาฬิกาอยู่ในรับประกันแล้วมีปัญหาอะไรจริงๆไม่ต้องอยู่ในรับประกันก็ได้นะครับนาฬิกาเลยประกันไปแล้วก็ไป service ได้นะครับนาฬิกา Oris สามารถที่จะนำไปให้เข้ารับการบริการดูแลนาฬิกาได้นะครับที่ Watch Clinic นะครับซึ่ง Watch Clinic เป็นafter service นะครับที่ดูแลนาฬิกาทุกแบรนด์เลยนะครับดูแลนาฬิกาทุกแบรนด์เลยแล้วก็ Oris เองก็ ใช้บริการ Watch Clinic นี่เป็น Authorized After Sales Service ให้กับ Oris อยู่เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหากับนาฬิกาส่งติดต่อที่ Watch Clinic ได้เลยนะครับซึ่งเขาก็มีสาขาอยู่ที่ทั้งสยามพารากอนทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับหรือถ้าไม่สะดวกกลับไปที่เคาน์เตอร์ Oris ก็ได้หรือติดต่อคุณแมวมาก็ได้ครับเดี๋ยวคุณแมวดูแลให้ไม่ต้องห่วงเลยได้เสมอ
ความยินดีค่ะคุณโก้ค่ะ
บ้านคุณแมวได้เลยครับคุณแมวแจกวาร์ปได้เลยครับไม่ใช่
นะ โอเค
โอเคครับ
อ่ะ ก่อนจะไปเรือนสุดท้ายคุณเต็มครับ
ครับได้เวลาแล้วครับ
ขอเสื้ออีกตัวนึง
ได้เวลาแล้วก็ อันนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าพูดน่าจะแค่ครั้งเดียวเองตอนที่คุณโก้ present ตอน
เสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้ออีกตัวหนึ่งนะฮะ
ไปตัวถูกต้องครับถูกต้อง นั่นนะครับโชว์อย่างกับซูเปอร์แมนเลยก็ <laughs>
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ย
เสื้อสวยครับเสื้อสวยต้องโชว์ครับ
<laughs> คำตอบเนี่ย เราพูดไปแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็หากว่า ทาง Oris Friends and Fans ที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะฮะ มี Google หรือ ทางคุณโก้ได้เมื่อกี้เต็มร้อยนะฮะจะตอบได้ทันที นั่นก็คือว่า
ครับ
Oris Aquis GMT Whale Shark Limited Edition เนี่ยมีกี่เรือน ทั่วโลกครับ
มีกี่เรือนทั่วโลก
ทั่วโลกนะครับไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับทั่วโลกเลย
ทั่วโลกนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อ้าวใบอย่างนี้เลย
ไม่ได้ครับ
คุณโก้
ไม่ได้ใบ้ครับ
โอ้โห
คุณโก้
ภ
คุณโก้ถ้าจะใบ้ขนาดนี้แจกไปเลย
าพหลุดครับภาพหลุด
<laughs> จริงๆแล้วมาว่าไม่ยากค่ะคุณโก้เพราะว่าแฟนคลับของโอริสเยอะมากน่าจะทราบข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยใครปล่อยภาพนี้ออกไปเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ
อ้าวคุณโก้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วคุณตอบแล้ว
นั่นน่ะสิคุณโก้ ว้าวว้าวมีคนตอบถูกหลายท่านเลย
มี คุณ ลูกค้าตอบนะครับ
โอเค เออถูกไหมเนาะ
คุณโก้คนเดียวเลยทำงานเนี้ย
ได้
ว้าวคุณโก้คุณโก้หลายตัวเลย
เออโอ้ ตอบถูกเยอะนะครับเดี๋ยวถอดเสื้อตัวนี้ให้ไปเลยครับ
โอ้โหไม่มีใครอยากได้ครับไม่มีใครอยากได้
โอ้ไวมากครับมีคนตอบมาถูกแล้วนะครับมีคนตอบมาถูกแล้ว
มีคนมา
แบบนี้
เอา
แอดมินต้องติดต่อไปเลยแล้วมั้ง
อืม
ยินดีด้วยนะคะสำหรับ คุณลูกค้าที่ตอบถูกเป็นท่านแรกเลย
เดี๋ยวรอแอดมินติดต่อกลับไปนะครับส่วนท่านที่สองเดี๋ยวเอาเสื้อ ตัวนี้ไปนะครับ
เหมือนที่ผมพูดนะครับถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอยากได้ครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนภายใน30วิ
ใครเป็นท่านที่สองนะครับเนี่ยที่ตอบถูกเดี๋ยวผมติดต่อไปเองครับ
โอเคครับ ขอทานโทษด้วยนะครับ คนที่สองคุณสปอร์ ทานโทษจริงๆครับ
รับเสื้อแถมกลิ่นนะคะคุณปอ
<laughs>